ดีใจเด้พี่น้องฝนตกลงมาแล้วทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม ฝนตกแล้วเด้อป้าลุงบัดนี้ ดีใจที่จะบ่ได้อั่นดูดน้ำแล้ว มีน้ำฝนแล้วบัดนี้ เที่ยวไปซื้อแต่น้ำมันนั่นมาใส่จักรดูดน้ำ เทลงมาแห้งตกลงมาแห้งเด้อต้นไม้ต้นตอกก็บ่ได้รด ต้นบักม่วงบักลำไยบักพร้าวก็บ่ได้รด ได้ชุ่มเย็น ต้นดอกดาวเรืองเราก็ติดได้งามรอเบิ่งว่าเป็นดอก ปลูกไว้หน้าบ้านเนาะ ทุกคนก็เข้าไปในบ้านเบิดแล้วตอนนี้ เขาในเฮือนเบิดแล้วเหลือเราผู้เดียวมาเก็บนั่นเก็บนี่ แก่นพ้นสาดพ้นพระใส่ อืม ตกจักชั่วโมงหนึ่งนี่ก็ถือว่าได้น้ำหลายเติบแล้วนะ เฮ็ดก็บ่ได้ไปหาเฮ็ดก็ได้ปะลุงเอ้ยบ่ได้ไปเลยช่วงนี้ ใครจะมีโซลาร์เซลล์และติดสว่าง สอดแจ้งในตัวใหญ่ตัวน้อยนี่บ่ฮอดแล้ว บ่ทนละปีปลาย ได้เที่ยงคืนก็ว่าดี อันนี้ก็ทางเล้าเขาก็มีไฟโซลาร์เซลล์ คือคอยลงคอยลงแท้น้อบัดนี้ ตกมาแห้งแล้วเด้อจาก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 โลด ฝนตกตามเถียงนาน้อย เขียดจะหน้าก็ฮ้องสนั่นอยู่ ล็อกไว้หัวกะ เข้ามาในเฮือนปะลุงเอ้ย ปุ้ยโดดเลย
พวกมันจะมีเบื่อหรือเปล่า
ไอ้ใช้มึงหำ
เฮ็ดนะ
หาคนหูบ่
เบื่อและหรือเปล่า
อาจารย์เอาคนหูบ่แม่ใหญ่เจ้าไปไส
เฮ็ดบัว บ่
แม่ใหญ่เจ้าไปไส
บัว
เอ้อ โอ้ยพุ่นน่ะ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 
แล้วว่ามันหนังเฮ็ด
อืม ไอ้พวกหลาย
เออ ว้า อันนี้ก็ได้
ใช่โอ้แฮงก็หลายเนาะ
ไปเบิ่งดูเป็นหยัง
เออเพิ่นก็อยากเบิ่งอีกได้เพิ่นก็ได้
หัว บาเต็มป่า
อ่ะสบายดีปะลุงแล้วเร็ว สบายดีปะลุงก่อนลูกล่ะ
อันนี้ก็แม่นนี่
อ่ะทูจ้าทูจ้าก่อนเร็ว
นี่จะเฮ็ดหัว
ฮะ ทูทูก่อนเร็ว
มันจะเฮ็ดละงูเขา
ทูจ้า
นี่นี่
บ่ได้ชนได้นะแม่เว้า
เบิ่งแนว มันบ่มีหยังว่าเฮ็ดหัวกลางคืนนี่
ฝนตกแห้งหูใหญ่มาแล้ว
แล้วพอแม่นี่เบิ่งลูก
อืม
กินเนื้อกลางคืนได้นะ
<laughs> คิดว่าเพิ่นอยากนอนแหละเนาะเพิ่นยังบ่นอน
ฮะ เออเฮาอ่ะเฮาเงยอยู่บ่นอน
ตอนตอนอยู่เที่ยงอะนะ คือเพิ่นสินอนแม่ย่านอนแล้ว
เออเฮาอ่ะเฮาเงยบ่นอนไล่หยอกกันติ ไอ้พวก
อืม
ว่าอ่าเบิ่งน้ำเขาอีกบอก
อืม
เบิ่งน้ำเขาอีก
นี่ก็แม่น
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
นี่ก็แม่น แล้วก็มี
มาเอ้ยน้อยก็กิ่งไปกิ่งมานอนตะเวนเด้อมื้อนี้เด้อ
เย็นเลย
มามา
ฝนตก
บอก
แม่ใหญ่สิเมื่อปลาแล้วมื้อนี้ก็
ใหญ่เมื่อป้าไม่ทัน
เลียวบางอย่างมันจะมากับ
ป้า
อืม
เฮ็ดหยังบ่นอนบอก
กำลังสิคิดฮอดแม่ใหญ่อยู่บ่
เฮาหาเฮาเงยไปบ่นอนต่อมาผัด
อือ
อันอื่นมาละสิเงิน
เออ
ไปดำหน้าซะก่อนแล้วซอยเขาซะก่อน
อือ
เนาะ
อย่าให้มันแล้วเนาะ
เออ
มันไกล
มันมาไก่เนี่ยแน่นี่ อันนี้ปุ๊บอยู่ป่าลิบๆเลยบอก เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเบิ้งนี่จับก้นนี่เบิ้งจับก้นนี่เบิ้งจับก้นนี่ก้นเดี๋ยวตึม เบิ้งเบิ้งเบิ้งจับก้นนี่ปึ้ม
เข้าก็จนแดง
อืม
มวย
นี่ก็หัน
อุ้ย
เอ้ย ไปอยู่บ่ตลาดมื้อน่ะ
ตื่นแต่เช้าเออไปตลาดมาอื่นได้
ไป
จะว่ามีปวกเสือเสือเสือ
มาเด้อมาเด้อ เออเออ
แม่ไม่ปวกไก่
เพิ่นยังไปเปิดห้องย่า
เออ
ย่านอนแล้วลูกย่านอนแล้วให้ย่า
เออ
ไป
นอนย่าตื่นแต่เช้าเอ้ยให้ย่านอน
จะเบิ่งปวกไก่หน่อย
อยากไปเปิด
อยากไปขาย
เอ้ยอย่าไปไขเบิ่ง
เออ เออ
มานอนในเฮือน
สวัสดีครับอุ้ย
โอ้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 
เฮ็ดยังคือไง เบื่อ
น่ะสิมาเบิ่งน้ำเขาอีกได้ป่ะ
อืมเบิ่งนำเขา นั่งไปโลด
โอ้จ้าเอาเพิ่น เออ
อย่าเบิ่งหลายโทรศัพท์ไปลูก
เฮ้ยลูกเอ็นเบิ่งมันให้ก็เบิ่งเก่ง
เฮียน
มันบ่ได้ให้เบิ่งเด้
เบิ่งก็สิเป็นหยังมันบ่ได้เบิ่งอันเหิงนำ
อีกตัวจะด้วย
ยังบ่ทันฮอดสองปีเลยบ่อยากให้เบิ่ง
ก็ยันสายตาน่ะบ่
อืมย้าน
อ่ะเดี๋ยวบ่ได้ยังยัง
มันติดโทรศัพท์หลาย
กับโก้ กับโก้กับโก้
เพิ่นย้านไปแม่แพงแม่ใหญ่หอมแก้มแม่ใหญ่ให้เบิ่งแหน่
กับโก้กับโก้ กับโก้กับโก้
หอมแก้มแม่ใหญ่ให้เบิ่งแหน่
อ่า
ปากเพิ่นนี่
เออโอ้โหโอ้เฮ็ดอีหยังบัดนี้อืมเอาไปทางไหน
ผู้เหยียบเขาแล้วได้ผู้ผู้ผู้
เอาเอาเอาเหยียบเอื้อยเอาเอาเอาลงลง
เบิ่งดูผู้
เอานั่งนั่งเอาอย่าไปเหยียบเอื้อยเอา
อย่าเฮ็ดเอื้อยลูก
เอานี่เอา
เพิ่นได้สิล้มเนาะ
เบิ่งสิตักน้ำอาบให้เบิ่งอ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งอาบน้ำให้เบิ่งอ่าอาบน้ำให้เบิ่งอ่า
เกี่ยวเวียนเนี่ยมาเหยียบมาเหยียบขาเอื้อย
นั่นนั่นนั่นไปหาเหยียบแต่เขาดื้อแท้ๆบ่
อืม
อืม
ไปหาเนยไปไปขี่เนยไปไปขี่เนยเด้อเจ็ดเนยบัดนี้เจ็ดบัดนี้พระเอกน้อยไปแหละเนยเนยบ่ปากนำ
รับตาไว้บ่รับตาไว้
น่ะ
เออจะกี่
เห็นนั่นน่ะได้ไปนั่งโลดได้ขึ้นไปนั่งโลด
เออ
มันเจ็บหลังวะเออมันจิกไว้
ไปแล้วบ่บีบมันพันเขาที่เนาะเน่นเขาที่มือ
เออ เจ็บ
เพิ่นหึนเพิ่น
มันน่ะ
เฮ็ดปวกเก็บเบิ้
คันแขว
เออ
งเออ
โอ้โหโห
นั่นน่ะเห็ดปวก
พันเขาเลยแล้วเพิ่น
เอออุ้ยยัง
อืม
เบิ่งน้องเป็นตะหยะหน่อยเด้เด้เด้เออเออ
อืม
เฮ็ดเฮ็ด
ลิง ลิงก็อย่าดอกแม่ไม่นำมึงดู
พูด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 ไปแล้ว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 
ไป โอ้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 อีหยังอันนี้น่ะ
อันลุกมาก่อนสิเว้าให้ฟัง
เอาเอา อีหยัง
มีแม่ทางเยอรมันเพิ่นฝากเงินให้ก่อนเพิ่นให้ให้เจ้าก่อนหนึ่งพันบาทก่อนเจ้าสิกลับ
อ่ะ เออเออ
แม่น
ขอบพระคุณหลายๆเด้อได้รับเด้อ
โดย
ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อเจ้าร่ำเจ้ารวยแล้ว
สาธ
อาจุจะอาจจะเบิ่งกัน
ที่เคย
เจ้าห่างเจ้ามีแหละอืม
แม่นเพิ่นช่วยเหลือมาตลอดหั้นแหละ
ได้ช่วยเหลืออืม
เพิ่นฝากมาช่วงนั้นก็
ห่างมีเป็นดีแหละ
อยู่ใส่ใส่
ค่าปุ๋ย
ขอบพระคุณหลายๆเด้อ
สาธุอยู่ดีมีแฮงเนาะ
เออให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยแหละ
โทษ
สุขภาพเข้มแข็งและอายุมั่นขวัญยืน
โดย
เนาะบ่งาม
ขอบคุณแม่หลายที่เมตตาช่วยเหลือครอบครัวเรามาตลอดเนาะ
โชคให้มานแหละอืม ได้รับได้เด้อ
ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนหั้นแหละที่
อืมนั่นแหละ
คอยเบิ่งคอยส่งคอยช่วยเหลือครอบครัวโอุ้
โอ้ยได้บังคับกะทุแหละท สาธุเออ
ย ทุหลายบาทแต่เฮ้ยมาหำก็ได้
ดีมีแฮงเนาะ
เดี๋ยวเอา
ก่อนกลับเนาะ
ได้รับได้เด้อขอบพระคุณหลายๆเด้อ
ก็ปลูกไว้
ผู้เมตตาสงสาร
เก็บไว้ไป
แม่น เพิ่นสิฝากมานำหลังเพิ่นว่าเฮาให้ก่อน
อืม อืม
ก่อนกลับ
ลงทางเลย
อะทุ
ดำหน้าก็ใกล้ง่อยแล้วเลยละ
แม่นใกล้แล้วแหละแล้วก็อยู่ซอย
จอยลูกจังว่า
เต็มที่ ผู้ไปชวนเอื้อยแล้วพู้
เอาสิไปใจลูก
เจ็บ
เป่าเลยแม่เป่าเลยแม่เป่าให้เอื้อยเลยแม่ไปหาเฮ็ดเอื้อยน่ะเป่า
อ่า
ต้องเอออืม
น่ะนี่มามาพี่มามาพี่มาอ่ะทูอีกดูทูดู
จ่อย
ทูดูหามเอ้ยทูดู
ผู้เพิ่นเป่าตีนเพิ่นผู้
เอออ่า
เฮ้ ยอันนี้เราแพ้พุย
ทูดู ทูดู
ก็เลยว่ามื้ออื่นให้กลับ
แม่ปุ้ยนี่กันมึงเนี่ยขานะเป็นเปื่อยแดงหวดอยู่
ตอนอยู่ตอนดำอยู่บ้านมันบ่ได้เป็นแนวนี้เนาะ
บ่ได้ดำหน้าตัวเองบ่ได้เป็นนั่นนี่ว่ามาพี่เพอ
จะใส่พุยหยังอันเดียวกัน
ปุ้ยอันเดียปุ้ยอันนี้แหละ
เออ
โอ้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 ห้ามนาจะล่มเลยนะ
โอ้ยแล่นได้หาก็เฮียนคานบ่ลูก
เอากระเฮียนเบา
อืมโหดโหด
เอ็นนังวะเอ็นนังวะเอ้ย
โหคานไปคานมาอยู่
นี่มามาพี่มามาเด้อมาเด้อมาเด้อ
คานเลาะ ปะไปหาพ่อปะให้เอ้ยเนยนอนปะหาพ่อปะไปเด้อหาพ่อเด้อ
ไปไป
มาเด้อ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 ข้าวหอมมาหำเด้อข้าวหอมมาหำเด้อหืมถูหาพ่อเพิ่น
เอ๊ะมานี่ไหมโกโก้เลยกินโกโก้เลย
โกโก้โกโก้น้ำพ่อเร็ว
มา ไปอีกเลย
ไปหาแม่ใหญ่แล่นไปแล่นมานี่แหละฝนก็ยังตกอยู่มาขอบคุณครับก็เก่งเก่งมือนี่นะทุทุเก่งอะดีห้ามดีใจบ่แม่ใหญ่ได้บ่เถิดเถิดบ่ได้ให้เล่นโทรศัพท์ได้แต่เล่นโทรศัพท์ยันพัฒนาการช้า
จะเห็นยังอันนั้นนางก็เมาอยู่เห็นยังอันนั้นนางก็เมาอยู่นะเฮ้อ
พบกันใหม่เด้อพี่น้องขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่มาเบิ่งมาชมขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่คอยช่วยเหลือ support ครอบครัวมาตลอดบ๊ายบายบ๊ายบาย.